เขี่ยไปเซตกับหลังมาใหม่ฮะไม่รีบจริงฮะทีมาสเตอร์ออกมาพี่ท็อปทางซ้าย ทะลุมาได้ก็ไม่รู้จะรับไงฮะ แล้วมองข้างในพี่เบอร์สิบ เล่นกันสั้นๆไปก่อน ฝากกับหลังมาที่มาสเตอร์ มองข้างในแล้วโยกลองดูลูกนี้มองลูกนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโว้ โว้
โอ้โห สวยงามทั้งคนส่งคนมงเลยฮะแล้วเสียดายฮะกล้องจับไม่ทันนะลูกโอ้โห สายสุดกลางมาสุดเส้นแล้วฮะแล้วโยกทิ้งข้ามมาขึ้นกันใหม่ทางซ้าย อ่าทางขวาฮะ แล้วให้พี่โอ้พี่โดดเกี่ยวบอลสวยมากครับจังหวะนี้ยิงซ้ายเลยตรงตัวฮะ พี่ฝ่ายฮะ super save อยู่แล้วฮะพี่คนนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของการยืนตำแหน่งฮะ แล้วตวัดออกมาพี่ท็อปซ้ายสุด มีเบอร์สิบเก้ามีข้างหน้าขยับแล้ว ลูกนี้ first touch ไม่ดีฮะระวังกันด้วยฮะ นี่ เปลี่ยนเป็นสี เอาแล้วอุ้ยแหวก
โว้แหวก
แล้วแหวกอีกที
แหวกอีกหนึ่ง
ซ้ายยิงเรียบร้อย โอ้โหลูกนี้ก็สวยเหมือนกันนะโอ้โห ไม่เท่าลูกแรกฮะ มีการขยับไหมฮะจะมีการขยับไหมฮะทางด้านผู้เล่นสำรองพี่เวยิงลูกนี้ เหินข้ามคานไปฮะบอลมันห่างเท้าอะ ไม่ไหวแล้วฮะ ไถแล้วพ้นมาตรงนั้นมีสองคน ฝากที่พี่เวพี่เวมองช่องแต่ยกลูกนี้ก็ยังติดบล็อกอะ แล้วเห็นพี่บอลแล้วตวัดทีเดียวติดเซฟโอ้ย พี่ฝ่ายยืนตำแหน่งดีอีกแล้วอ่ะโอ้โหยังไม่ตันต้องเซฟเลยเปิดพื้นที่รอขาแบ็กกลับมาใหม่บอลมันค่อนข้างเอาแล้วน้องพอสขยับสวย แล้วให้จังโอ้ยสวยงามมากแล้วลูกนี้เท้าขนาดข้ามคาน แล้วกระดกหนีของหนีมา สวยงามมากจังหวะนี้ขาขึ้นมาทางซ้ายน้องพอสขอข้างใน แล้วให้ตามลายไปก่อน พี่ตุโดนหลังหักไปแล้วหนึ่งคนแล้วยิงลูกนี้โดนเสาพี่ตุกลับลุกขึ้นมาได้ ขับหลังไม่ไหวพี่ขอพักหายใจก่อนนะเกียร์ทิ้งยาวๆมาก่อน ลูกนี้ บอลยังคุกกี้กันอยู่ตรงกลางพี่ฮิลเลอร์ออกมาที่พี่โดยิงซ้ายข้ามคาน เข้ามา บอลอยู่ที่พี่เวตรงกลางสนามพี่บอลมุก มีพื้นที่ฮะตรงนั้นเอาบอลลงแล้วจี้เข้าหาประตู สับขาหลอกหนึ่งที ไม่สับฮะ แล้ว น่าจะฟังผมเยอะไปเมื่อกี้ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะ เป็นทางด้านของ วี วี ไอ จี ฮะ